ฮัลโหล test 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 ทีนี้เราเข้าสู่ช่องไฟล์นะครับ วันนี้เราก็จะมา บอกวิธีการเล่น Book of Game นะครับ เดี๋ยวจะลองทำดูว่าถ้าคลิปมันไม่ยาวก็จะ ลงทีเดียวเลย 7 เกม ถ้ายาวอาจจะแบ่งเป็น 2 คลิปเนาะ อุปกรณ์นะครับก็จะมี แผ่นกระดาษ จริงๆก็คือเป็นกระดาษนะครับ เราตั้งใจว่าจะทำให้ ครบ สัก50หน้าอะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้จะทำถึงหรือเปล่านะ49หน้า50หน้าอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เสร็จไปแล้ว7แบบ จริงเราทำซ้ำได้นะครับ <laughs> แต่ว่าก็จะพยายามทำไม่ให้ซ้ำนะครับ ก็อุปกรณ์การเล่นส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมครับ อุปกรณ์หลักของช่อง <laughs> ลูกเต๋า อันนี้ตัวเดินนะครับ ตัวเดินวันนี้ใช้ พวกตัวต่อกัน ตัวต่อแทนนะครับ บางเกมก็ใช้ บางเกมก็ไม่ใช้นะครับ มาเริ่มที่ เกมแรกเลย เกมแรกนี่ใช้ลูกเต๋านะครับ เกมแรกชื่อใส่กรอบนะครับ เกมใส่กรอบนี้เป็นเกมง่ายๆครับ ลูกเต๋าจริงจะใช้2ลูกนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ปากกานะครับ วิธีการเล่นนะครับ แล้วก็ทอยลูกเต๋า นะครับ สมมติว่าได้11นะครับ เราก็ต้องกากบาทลงไปในกรอบ นี้11ช่อง มีข้อแม้ว่าการกา1ครั้งจะต้องอยู่ในช่องเดียวกัน อย่างเช่น ถ้าเราจะกา11เราก็ต้องกา ให้ได้ในช่องเดียวกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งใครทอยได้เยอะๆก็จะลำบากหน่อย นะครับ สมมติว่าผมจะกา11เราก็จะกานี้นะครับ พอไหมเนี่ยพอนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ ก็คือเราไม่สามารถกาข้ามช่องได้ แต่ทีนี้ช่องเนี่ยต้องสังเกตดีนะครับ ช่องมันไม่ใช่อย่างนี้นะ มันคือกรอบใหญ่อย่างนี้ อันนี้จริงๆก็มี12ใช่ไหมครับ แต่เรากาแค่11อันนี้ผมสมมุติให้ดูเราไปกาช่องนี้นะครับ นี่ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ทอยไปเรื่อยๆ ทำไมทอยได้เยอะจังเลย9นะครับ9เราก็อาจจะหาช่องที่มี9พอดี ซึ่งไม่มีในนี้ ครับไม่มีช่องที่มี9ส่วนใหญ่เป็นเลขคู่นะครับ9มีนะครับ อันนี้เห็นไหมเราก็จะกาไปเลย9 1 2อ๋อไม่ใช่9นะครับผมกาไปแล้วช่างมัน5 6 7 8 9โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กาไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมันใกล้ๆจะเต็ม มันก็จะเกิดปัญหาว่า2ลูกมันเยอะเกินนะครับ เราก็จะมี ตัวช่วยนะครับ นี่ขอเลื่อนมาหนึ่ง ตัวช่วยมี6ครั้งนะครับ แยกก็คือ ใช้ลูกเต๋าแค่ลูกเดียว สมมติว่าทอยได้6กับ6แต่ไม่เหลือ12แล้วเราใช้ตัวช่วย ก็กาตัวช่วยทิ้ง นะครับ แล้วก็เลือกลูกหนึ่งไปกา สมมติว่าเลือก6ก็กา6อะไรอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6โอเคนะครับ เมื่อไม่สามารถเมื่อโยนลูกเต๋าแล้วนะครับ ไม่สามารถเอาค่าไปใส่ในช่องได้ก็คือ game over ก็มานับว่าเรากาไปได้กี่ช่องนะครับ วิธีการนับที่ง่ายกว่าก็คือ นับช่องที่เหลือนะครับ น่าจะง่ายกว่า โอเค เกมแรกก็ประมาณนี้ คะแนนเต็ม 144 นะครับ ขนาดน่าจะ12คูณ12 ถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะได้ 144 พอดี นะครับ โอเค ดูเกมที่ 2 นะครับ เกมที่ 2 ชื่อว่า Move and Gain เกมนี้ผม ไม่ได้ทำคะแนนเต็มไว้ให้นะครับ เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่ากี่คะแนน <coughs> วิธีการเล่นครับ เกมนี้ ใช้ลูกเต๋า2ลูกเหมือนเดิมนะครับ แต่นี้ต้องมีตัวเดินด้วยตัวนี้มาเดินเลย นะครับ เราจะเดินได้แค่2รอบนะครับ กติกาข้อแรกที่ต้องรู้คือเราจะเดินได้แค่2รอบ ก็คือเดินไปปุ๊บ1ครบรอบ1รอบ2รอบนะครับ วิธีการก็คือทอยลูกเต๋า2ลูกนะครับ ชึบ เลือก1ลูกเป็นช่องที่จะเดิน แต่ว่ามันจะกลับนะครับ ก็คือถ้าทอยได้3เอางี้ อธิบายก่อน ถ้าทอยได้ลูกเต๋าหน้า1จะต้องเดิน6ช่อง ลูกเต๋าหน้า6จะได้เดิน1ช่อง5ก็จะได้เดิน2 4ก็จะได้เดิน3คือสลับกันนะครับ ยิ่งทอยได้น้อย ก็คือเอาไปลบออกจาก7นะครับ ก็จะได้เดินตามนั้น สมมติว่าทอยได้6ก็เดิน1ช่อง ทอยได้5ก็เดิน2ช่อง ทอยได้4ก็เดิน3ช่อง ทอยได้3ก็เดิน2ช่อง ทอยได้6ทอยได้2ก็เดิน4ช่อง ทอยได้1ก็เดิน6ช่อง อีกลูกหนึ่งสมมติว่าเราเลือกลูกแรก เราเลือก4เราก็จะเดิน3ช่อง1 2 3มาอยู่ช่องนี้ อีกลูกหนึ่งก็จะกลายเป็นแต้มที่เราได้ นะครับ1คูณ1ก็จะได้1แต้มอย่างนี้ นะครับเราอยู่ช่องนี้ โอเคทอยต่อ4กับ6เราก็เลือกเอานะครับ ว่ามันก็จะมีให้เลือกเดิน1ช่อง ก็จะดีกว่า แต่ก็จะได้คูณ3แค่4แต้มอะไรอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเราเลือกเดิน1ช่อง อีกลูกหนึ่งก็จะกลายเป็น4 4คูณ3ก็คือ12แต้ม อย่างนี้ นะครับ เพราะงั้นคุณก็ manage เอาเองว่าคุณจะเดินยังไง นะครับ แต่ข้อที่ควรระวังก็คือเดินไปเยอะ สมมติว่ามันออกมาเป็น1กับ6นะครับ1กับ6ถ้าคุณเลือกที่จะเอา6แต้มมาคูณก็คือ เดินไป6ช่องถูกไหมครับเพราะเลือก1 1เลือกเอา1มาเดินก็ต้องเดินไป6ช่อง1 2 3 4 5 6นะครับ ก็ จะได้แค่ ก็จะได้เนี่ยก็จะได้6แต้มคูณ2เป็น12แต่ลืมว่าคุณจะเดินผ่านอันนี้มาเลย คุณยังไม่มีสิทธิ์เดิน อันนี้นะครับ โอเค เมื่อเดินครบรอบแล้วนะครับ เดินมาครบรอบ ตาที่จะครบรอบมีสิทธิ์ มีตัวช่วยนะครับเราเดินครบรอบปุ๊บ เดี๋ยวอธิบายก่อนเวลาเราเดินครบรอบแล้วนะครับรอบที่2เวลาทอยเต๋าสมมติว่าทอย2กับ2คือยังไงก็ต้องเดิน4ช่องใช่ไหมครับ ก็คือเวลาเดินเราจะไม่นับช่องที่ผ่านไปแล้วอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น1 2 3 4ไม่ใช่อย่างนี้นะครับผิดจะเป็น1 2อันนี้ไม่นับ3 4ก็จะมาเป็นช่องนี้เลย โอเค2คูณ1ก็ได้2ประมาณนี้นะครับ ตัวช่วยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวช่วยมี3ตัวช่วย ตัวช่วยแรกนะครับ ทอยลูกเต๋ามาเสร็จสมมติว่าทอยได้1 1มันไม่ดี ใช้ตัวช่วยนี้ ยกเลิกไม่ใช่ไม่เดินรอบนั้นนะครับ ก็ใช้ตัวช่วยนี้ไป ตัวช่วยนี้ ตัวนี้โกงหน่อย นะครับตัวนี้ รอบนั้นจะได้เดินถอยหลังแทนนะครับ แต่ว่าถอยไปก็คือ ได้ครั้งเดียวนะครับก็คือนี่ใช้ปุ๊บสมมติว่าถอยได้3ถอยอย่างนี้ได้4 4กับ4ก็ได้อะ4กับ4ก็จะเป็นเดินถอยหลัง3ช่อง นะครับ อะไรอย่างนี้1 2 3แทนอะไรอย่างนี้นะครับ อีกลูกหนึ่งก็เป็นแต้มถ้าอยู่ช่องนี้ก็คือไม่มีแต้มอะไรอย่างนี้นะครับ อย่าลืมว่ากฎก็คือเดินได้แค่2รอบนะครับเพราะงั้น เมเนจดีๆว่าจะได้แต้มเมื่อไหร่แล้วก็เอาแต้มมากรอกตรงนี้อีกตัวช่วยหนึ่งนะครับ ปกติเราจะโยน2ลูกใช่ไหมครับทำให้การตัดสินใจมันยาก มีครั้งหนึ่งที่เราสามารถโยน4ลูก นะครับแล้วก็แบ่งใช้2ชุดได้ โอเค นะครับสมมติว่าชุดแรกเป็น เลือกเดิน4แล้วเอา6แต้มอะไรเงี้ยก็เป็น1 2 3 1 2 3 4แล้วก็เอา6แต้มอะไรอย่างนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งก็เลือกอาจจะเป็นเดิน2แล้วเอา4แต้มนี่ครับเดิน2 7 ลบ 5เหลือ2แล้วก็เอา4แต้มโอเคก็ประมาณนี้ ผ่านไป2เกมจะ10นาทีแล้วนะ โอเคงั้นเดี๋ยว ไปต่อคลิปหน้า นะครับก็เอาทีละสองเกมแล้วกันเนาะ โอเคงั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับก็มีเกมมาจะพยายามทำเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะ หยุดให้น้อยลงถ้าทำได้ครับก็คือมันต้องมีงานอย่างอื่นต้องทำด้วยเนาะ ใครไม่เข้าใจถามไปถามที่เพจ Facebook จะดีกว่านะครับเพจ Facebook ชื่อ ไฟล์นะครับ ก็ลองหาดูนะครับ รูปที่จะปริ้นนะครับผมลงไม่ใน Facebook แล้วนะครับไปหาได้ที่ช่องไฟล์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ